同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ现在跟老师学汉语吧 มาเรียนภาษาจีนกับ老师กิ๊ฟกันนะคะ今天学的内容就是职业เนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คืออาชีพนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอาชีพไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ如果准备好了ถ้าพร้อมแล้วก็走吧ไปกัน
第一课，我爸爸也是医生。
อ่ะ บทที่หนึ่งที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของคุณพ่อของฉันก็เป็นคุณหมอนั่นเองค่ะ อ่า ชื่อบอกอยู่แล้วว่าคุณหมอใช่ไหมคะ ก็ต้องเกี่ยวกับจือเย่อาชีพนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราชื่อขอฟู่สีทบทวนสักนิดนึง ในเรื่องของไต้ซือคำสรรพนามค่ะ เพราะเดี๋ยวเราชื่อจะให้เด็กๆนำคำเหล่านี้ไปแต่งประโยคนะคะ หลายขั้นมาแล้วค่ะ อ่ะ ตัวแรกคือคำว่าฉันฮั่นหยีจะมาชัวเนอะ ภาษาจีนออกเสียงว่า ออกเสียงว่าอะไรเอ่ย น่าจะรู้กันนะคะ วอ วอ ต่อไปคำว่าเธอ ออกเสียงว่า หนี หนี วอฉัน หนีเธอ ตัวต่อไปค่ะ เขาผู้ชาย ออกเสียงว่า ทา ทา 跟老师说ออกเสียงตาม老师นะคะ วอ หนี ทา ทีนี้เราชื่ออยากจะรู้ว่า哪个是ตัวไหนคือหนี你们看你看ลองดูสิคะ一二三อ่าคำตอบคือ第二ตัวที่สองนั่นเองค่ะเหินป้างเก่งมากเลย下一个ตัวต่อไปเขาผู้หญิงออกเสียงว่าทา ทา อ่าทาเขาผู้หญิงกับทาเขาผู้ชายเมื่อกี้เนี่ยออกเสียงเหมือนกันเลย但是写的不一样แต่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆดูตัวอักษรที่เราซื้อวงไว้นะคะ ตัวข้างหน้าจะหมายถึงผู้หญิงนะคะ อ่า เด็กๆลองนึกภาพผู้หญิงยืนไขว้ขากันก็ได้นะคะ ต่อไปคำว่าคุณแม่นะคะ คำนี้เหินเจียนตันง่ายมากเลยค่ะ นี่มันจื้อเต้ามา เด็กๆรู้หรือเปล่า อ่า อ่านว่ามาม่า มาหมา ต่อไปคุณพ่อค่ะ อ่านว่า ป้าปะ ป้าปะ跟老师说ออกเสียงตาม老师นะคะ他妈妈爸爸ต่อไป哪个是คำไหนคือ ป้าปะ一二三ตอบข้อสามค่ะ我们来看第一个生词吧ต่อไปพวกเรามาดูคำศัพท์เรื่องของอาชีพกันค่ะ ตัวแรกคือ 医生医生อาชีพนี้ก็คือช่วยเหลือคนไข้นั่นเองค่ะ คืออาชีพอะไรเอ่ย อ่า คุณหมอนั่นเองค่ะ跟老师说ออกเสียงตาม老师นะคะ医生医生再来一遍吧อีกรอบนะคะ医生很棒มาดูประโยคกันค่ะ我是医生我แปลว่าฉัน是แปลว่าเป็นคือใช่ เด็กๆฟังใจจงเจียนวางไว้ตรงกลางได้เลยค่ะ ตามด้วยคำว่า医生อ่าคุณหมอนะคะ跟老师说ออกเสียงตาม老师ค่ะ我是医生ทีนี้เด็กๆลองแต่งประโยคดูซิแม่เป็นหมอนะต้องเจินมาชัวพูดว่ายังไงเอ่ยอ่ะเคยเรามาได้แล้วยังเอ่ยอ่าเด็กๆนำคำว่าแม่นะคะฟังใจเฉียนเมียนวางไว้ข้างหน้าเลย คือ妈妈对อ่ะ妈妈是医生很棒เก่งมากค่ะ跟老师说ออกเสียงตาม老师เลย妈妈是医生อ่า对不对เมื่อกี้ใครทำถูกบ้างเอ่ย很棒好第二个就是护士护士อ่ะ护士นี้ทำร่วมกับ医生ทำร่วมกับ医生นะคะ ดูแลคนไข้就是อ่าพยาบาลนั่นเอง跟老师说ออกเสียงตาม老师ค่ะ护士护士谁想当护士บ้างใครอยากเป็น护士举手ยกมือค่ะอ่ะมาดูกันต่อเลยประโยคคือ妈妈是护士妈妈แม่นะคะ是เป็น护士พยาบาล跟老师说ออกเสียงตาม老师นะ妈妈是护士อ่าต่อไปลองแต่งดูซิหล่อนเป็นพยาบาลอ่าหล่อนหรือว่าเขาผู้หญิงนั่นเองค่ะเด็กๆยังจำตัวอักษรได้อยู่ไหมนะอ่าผู้หญิงไขว้ขาใช่ไหมคะเจินมาตูอ่านว่ายังไงนะตัวนั้นเนี่ยลองดูซิอ่ะเคยละมาได้แล้วยังเอ่ยหลายขั้นมาดูกันค่ะหล่อนก็คือ他对了他是ตามด้วยคำว่า护士很棒跟老师说ออกเสียงตามค่ะ他是护士อ่าคุยตาตุ้ยปุตุ้ยตอบถูกหรือเปล่า很棒第三个ตัวที่สามเหล่าชื่อเหล่าชื่อคำนี้เด็กๆเรียกกันบ่อยมากเลยเหล่าชื่อก็คือคุณครูอ่า跟老师说ออกเสียงตาม老师ค่ะเหล่าชื่อเหล่าชื่อ谁的妈妈是老师呢แม่ของใครเป็นคุณครูบ้างเอ่ย举手ยกมือเลยค่ะว้าวไทป้างเหรอเยี่ยมไปเลย你们看เด็กๆดูตัวอักษรสีแดงนะคะเหล่าตัวนี้มีความหมายว่าเก่าแก่หรือว่าคนสูงอายุค่ะงั้นเด็กๆก็ต้องคิดว่าเป็นคุณครูคนแก่นะสิอ่าปูตุ้ยไม่ถูกนะคะครูที่ไม่แก่ก็ยังมีแต่เหล่าชื่อคำนี้เนี่ยหมายถึงคนที่มีประสบการณ์ก็เลยเรียกว่าคุณครูเพื่อแสดงถึงความเคารพนั่นเองค่ะ来看这个句子吧มาดูตัวนี้กันค่ะ你是老师你แปลว่าเธอ是เป็น老师คุณครู跟老师说ออกเสียงตาม老师นะคะ你是老师มาดูประโยคต่อไปค่ะเขาเป็นครูลองดูสิคะหุยชัวมาพูดได้หรือเปล่าอ่ะเขาตัวนี้คือ他ตามด้วยคำว่า是老师跟老师说ออกเสียงตาม老师นะคะ他是老师很棒下一个ตัวต่อไปคือ จิงฉา จิงฉา จิงฉานี้ชื่อ什么呢ไล่จับคนร้าย ก็คือตำรวจค่ะ跟老师说ออกเสียงตาม老师ค่ะ จิงฉา จิงฉา ต่อไปมาดูประโยคนี้ค่ะ我是警察我แปลว่าฉัน是เป็น จิงฉาตำรวจ跟老师说我是警察再来一遍吧อีกรอบนะคะ我是警察好พ่อเป็นตำรวจอ่าพ่อเป็นตำรวจ怎么说呢พูดว่ายังไงคะ一二三อ่าป้าป่าเหินป้างเก่งมากค่ะ是警察跟老师说爸爸是警察很棒谁的爸爸是警察呢พ่อของใครเป็นตำรวจเอ่ย有没有อ่า很棒最后一个ตัวสุดท้าย军人军人是什么呢คืออะไรเอ่ย军人ใช้ชายลองเดาดูสิคะปกป้องประเทศอ่าทหาร对了ถูกแล้วค่ะ跟老师说ออกเสียงตาม老师军人军人好这个句子你们会读吗ประโยคนี้อ่านได้หรือเปล่าคะอ่า他是军人对了ถูกแล้วค่ะ他แปลว่าเขา是เป็น ตามด้วยคำว่า军人跟老师说ออกเสียงตามนะคะ他是军人ต่อไป ฉันเป็นทหาร ตัวนี้น่าจะได้กันทุกคนนะคะ ฉันก็คือ我是军人อ่า我是军人很棒。
今天我们学了五个生词วันนี้พวกเราเรียนกันไปทั้งหมดห้าตัวก็คือ医生คุณหมอ护士พยาบาลเหล่าชื่อคุณครู军人ทหารจิ่งฉาตำรวจอ่าเดี๋ยวเราลองไปทำแบบทดสอบกันหน่อยดีกว่า ข้อนี้ตรงกับพินอินในข้อใดค่ะ ลองเลือกดูเลย 一二三คำตอบก็คืออีเซิงข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ข้อที่สองค่ะ ตรงกับพินอินในข้อใด เริ่มจับเวลานะคะ一二三อ่าตัวนี้อ่านออกเสียงว่า护士护士แปลว่าอะไรเอ่ยอ่าพยาบาลค่ะตุ้ยเหรอถูกแล้วคำว่าจิ่งฉาตรงกับพินอินในข้อใดค่ะจิ่งฉาอีเออ三คำตอบก็คือ มีใครเลือกตีซานข้อที่สามบ้างเอ่ย ยังปูตุ้ยนะคะไม่ถูกนะ เหลือสองข้อค่ะ ข้อไหนเอ่ยอ่ะตีเออข้อที่สองค่ะจิ่งฉาตำรวจนั่นเองเหินป้าง ข้อนี้คำว่า军人是什么意思呢แปลว่าอะไรเอ่ย军人对了ทหารค่ะ ถูกต้อง ข้อต่อไปอ่า对คุณครูนะคะ คือคำว่าเหล่าชื่อเหินปัง อย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ใจเจีย